วันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นเมนูกาแฟคริสต์มาสนะคะ หรือว่า Christmas coffee กันค่ะ สีสวยแล้วก็แบบอร่อยด้วยได้มัทฉะขึ้นมาอีก ไม่อยากเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็ยังอยู่กับคริสต์มาสซีรีส์นะคะ ก็คือจะเป็นเมนูต้อนรับปีใหม่นะคะ หรือว่าต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสของเรานะคะ วันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นเมนูกาแฟคริสต์มาสนะคะ หรือว่า Christmas coffee กันค่ะ ก็ส่วนผสมที่ใช้นะคะเน่ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ ก็คือเน่จะมีน้ำแดงนะคะ ซึ่งเน่ทำเป็นวิปครีมน้ำแดงเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือว่า สามารถดูอัตราส่วนนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาได้ค่ะ แล้วก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ แล้วก็มีผงมัทฉะ 100% ของ Oriental Coffee เรานี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีกาแฟนะคะ ก็เรียกว่าส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสำหรับเมนูคริสต์มาส coffee เย็นหรือว่า Iced Christmas Coffee ของเน่เนี่ยเน่จะมีส่วนผสมหรือวิธีทำยังไงให้ออกมาได้เป็นเมนูที่เราจะสามารถเสิร์ฟต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแบบอร่อยๆได้เลยค่ะก็แน่นอนค่ะนี่ก็จะทำเป็นเมนู 96 ออนซ์กับ 22 ออนซ์นะคะ ให้อีกเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูอัตราส่วนนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวนี้จะทำกาแฟก่อนนะคะ กาแฟแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเน่ชอบก็คือจะประมาณเป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มประมาณแถวๆนี้นะคะ แต่ว่าก็คือว่าถ้าใครที่ใช้กาแฟอะไรอยู่ก็คือใช้กาแฟของตัวเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเน่จะใช้เป็นด้ามชงนะคะ น้ำไหล2ทางแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นบาสเกต2ช็อตนะคะ เราจะดึงน้ำกาแฟลงมาค่ะที่2ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเน่ขออนุญาตทำกาแฟก่อนนะคะ ไล่น้ำนะคะ ก่อนจะใส่ ด้ามชงเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กด2ออนซ์เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาทำในตัวของมัทฉะกันนะคะ มัทฉะเนี่ยก็คือจะผสมมาเป็นแบบมัทฉะเย็นนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้จะใช้น้ำร้อนนะคะที่2ออนซ์ค่ะ แล้วก็ใส่มัทฉะของเรานะคะ ลงมาที่2ช้อนค่ะ2ช้อนชานะคะ เพราะฉะนั้นแก้วนี้บอกได้เลยค่ะ ทั้งเข้มมัทฉะทั้งเข้มกาแฟค่ะ 2เข้มเลยค่ะ แต่อร่อยแน่นอน คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนของคริสต์มาสสีแดงกันนะคะ นี่ก็จะใช้นมสดรสจืดค่ะ ที่2ออนซ์นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นะคะน้ำแดง Hale's Blue Boy ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือจะใส่ลงมาที่ประมาณครึ่งออนนะคะใส่ลงมาเลยครึ่งออน แต่ถ้าชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเอาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำแข็งค่ะ พอน้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะมาใส่มัทฉะก่อนนะคะ พอมัทฉะลงไปแล้วค่ะ เราก็ตามด้วยกาแฟค่ะ เสร็จจากกาแฟค่ะ เราก็ตามด้วยวิปครีมค่ะ ต้องบอกว่าวิปครีมอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ดูสูตรจากคลิปที่แล้วได้นะคะ แล้วเราก็ โรยความ เทศกาลค่ะ คริสต์มาส นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะเราก็จะได้มาเป็นคริสต์มาส coffee กับเขาบ้างแล้วนะคะ มีความเขียวมีความแดงนะคะ แล้วก็มีกาแฟให้เราด้วยค่ะ เมนูคริสต์มาสก็ดื่มกาแฟแบบสไตล์คริสต์มาสอร่อยๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำแก้ว 22 ออนซ์กันบ้างค่ะ นี่ก็จะใช้เป็นด้ามชงน้ำไหล2ทางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟ2ช็อตค่ะ แล้วก็ดึงน้ำกาแฟเอา2ออนซ์เหมือนเดิมนี่แหละค่ะ แล้วเราก็มา ทำตัวคริสต์มาสกันนะคะนี่ก็จะเริ่มต้นจากนมก่อนนะคะ นมสดรสจืดของเราค่ะ3ออนซ์นะคะ ใส่มาเลย3ออนซ์ แล้วก็น้ำแดงค่ะ Hale's Blue Boy เนี่ยแหละค่ะ ก็คือถ้าชอบหวานหวานแบบหวานโอเคโอเคนะคะเนี่ยว่าใส่มา1ออนซ์เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเอาแบบไม่หวานมากอาจจะแบบ 20 ml อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยใส่1ออนซ์เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีความเข้มของมัทฉะและความเข้มของกาแฟค่ะ ที่มันเข้ามาแบบทั้ง2ตัวเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมัทฉะค่ะเนี่ยก็จะใช้น้ำที่2ออนซ์ค่ะ แล้วก็มัทฉะนะคะ2ช้อนค่ะพูนนิดๆนะคะ ใส่มาเลย2ช้อนชา มีความพูนนิดหน่อย เรียกว่าเมนูนี้ค่ะ มาเต็มครบทุกรสเลยนะคะ มัทฉะก็เข้มกาแฟก็เข้มค่ะ แล้วก็นมก็หวาน ไม่หวานมากนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว นมวันนี้เราคนแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จะใส่มัทฉะลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยกาแฟของเราค่ะ ที่เน่ใส่มัทฉะลงไปก่อนเพราะว่าเอาจริงๆอะค่ะ น้ำกาแฟเขาจะเบากว่ามัทฉะนะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟเขาจะมีความลอยมากกว่า แล้วเน่ก็จะโรยด้วยวิปครีมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนแก้ว 16 ออนซ์เลยค่ะ นี่ หน้าตาดีไหมล่ะ นี่ โรยความแบบคริสต์มาสปาร์ตี้ลงไปนะคะ แล้วร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนู Iced Christmas Coffee หรือว่าคริสต์มาสกาแฟเย็นของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเราได้กาแฟรสชาติเป็นยังไงเนี่ย มีทั้งกาแฟมีทั้งมัทฉะมีทั้งแบบว่าน้ำแดงเลยนะคะ มีทั้งนมชมพูอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งวิปครีมอ่ะมาชิมกัน มาชิมกันค่ะ คือพอเห็นแบบนี้แบบมีความอยากกินวิปครีมมากเลยอะสีสวยแล้วก็แบบ อร่อยด้วยอะหวานๆหอมๆเป็นวิปครีมน้ำแดง มีความได้เคี้ยวน้ำตาล ยังบอกว่าณตอนนี้นะคะ ความกาแฟค่ะเขาลงมาสู่แบบก้นแก้ว มันก็เลยได้ความหอมของกาแฟความเข้มมาผสมกับนมน้ำแดงอ่ะนมชมพูอ่ะ อร่อยอย่างนี้เลยอ่ะ พอเราดึงขึ้นมานะคะ เมื่อกี้เนี่ยดึงขึ้นมานะคะ มีความแบบได้มัทฉะขึ้นมาอีก แล้วแต่กาแฟยังอยู่นะ เพราะว่ากาแฟเขาค่อยๆไหลลงมาไง เว้ย ต้องบอกว่าเมนูนี้นะคะ ไม่อยากเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้ คือแบบว่า มีความหอมนมน้ำแดง หอมหวาน มีความแบบหอมมัทฉะ แล้วก็เข้มได้ชาได้กาแฟได้เข้มกาแฟ หอมกลิ่นกาแฟ คือมันดูเหมือนมันเยอะไปหมดเลยค่ะ แต่มันกลายเป็นว่าแบบมันอร่อยอ่ะ มันมีทั้ง มันไม่ได้เข้มเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้หวานเกินไป แล้วก็ เรียกว่ามันดูแบบเหมือนเราดื่มแล้วเรามีวาไรตี้ดีนะคะ มีอะไรแบบมากเลยอ่ะ อร่อย โอเคค่ะ มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเมนูคริสต์มาสค่ะสำหรับคริสต์มาสซีรีส์ในคลิปวันนี้ค่ะ ก็จะเป็น Iced Christmas Coffee ไปลองทำกันดูนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวได้แล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เดี๋ยวคนก็จะเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ หาเมนูอร่อยๆนะคะ มาแนะนำลูกค้าค่ะ จะได้ขายกันดีๆมากขึ้นนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยมาแชร์ให้นะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ของที่ใช้ก็ไม่ยากเลย เอาของที่ร้านเรามีอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็มาทำให้มันเป็นเมนูที่แบบว่าเก๋ๆดูน่าทานน่าทานที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะทำแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรคือเน่ยินดีมากๆนะคะ แนะนำติชมกันเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่ามีคำถามอะไรอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกันหรือยังคะ กดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ ที่สำคัญค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้เวลาเน่มีคลิปดีๆนะคะ มีคลิปใหม่ๆมาเนี่ย ก็จะได้แบบว่าไม่พลาดกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคริสต์มาสซีรีส์ของเน่นะคะ ก็คือเป็นเมนู Iced Christmas Coffee ค่ะแก้ว 16 ออนซ์กับ 22 ออนซ์เลย ก็เอาร้านไหนเลือกใช้กันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ